ท่านสมณะเอ๋ย ท่านหวังจะประสบความสำเร็จในความพยายามนี้เพื่อสิ่งใดกัน ท่านเป็นเจ้าชาย จงกลับไปยังพระราชวังใช้ชีวิตให้สุขสำราญเถิด
เราจะไม่ไปจากที่นี่จนกว่าเราจะได้ค้นพบสัจธรรมที่นำไปสู่ความสุขชั่วนิรันดร์
อืมก็ตามใจสมณะโง่ บุตรสาวแสนสวยสามคนของพ่อพอมีงานให้พวกเจ้าทำขอให้พวกเจ้าจงยั่วยวนสมณะผู้นั้น
ได้เจ้าค่ะท่านพ่อ
ได้เจ้าค่ะท่านพ่อ
สมณะโง่ท่านช่างบ้าเหลือเกิน เราจะขอเสกพายุแห่งความอลหม่านเก้าอย่าง พายุแห่งความมืดมิดเก้าชนิด และพายุไฟ ข้าขอท้าทายอำนาจของท่านสร้างความสับสนอลหม่านและทำลายความเขลาของท่าน อะไรกันเนี่ย ฮะ ฮะเฮ้ย โอ้เฮ้ยนี่แหละ ฮะเออ เออ อ้าวลูกไฟกลายเป็นดอกไม้ไป โอ้โห เฮ้ยอะไรกันเนี่ยพายุแห่งความมืดมิดเก้าชนิดมิอาจขุดท่านขึ้นจากอาสนะได้งั้นเรายอมแพ้
กิเลสแห่งความมืดมิดได้ถูกขับไล่ไป และแสงสว่างแห่งความรู้ก็เพิ่มพูนขึ้นในที่สุดเราก็ได้ค้นพบสัจธรรมอันเป็นที่สิ้นสุดแห่งการเกิดแก่เจ็บและตาย